กินอะไรอยู่ครับเช้านี้ วายกระสือหรือเปล่า
ผมกินโจ๊กกับแก้วมังกรครับ
โอ้แก้วมังกรอยู่ในปากเหรอ แล้วนี่อะไรมั่งอ่ะ โอ้โหทำไมไข่แดงหมดแล้วล่ะลูกอืมไข่แดงหมดแล้ว เนี่ย ฟักทองกับมันม่วงเนี่ยเราลองชิมดูนะ มันมีประโยชน์นะ นิดนึงน่ะนี่ขนมกล้วยที่เปาชอบ อันนี้สวยนะ สีม่วงเนี่ยน่ะอร่อยมาก
โอ๊ย
จิ้มเดี๋ยวจับดูกล้ากินกล้วย
มันได้จับอะ
เอาลองจับดูครับไม่ร้อนแล้ว
จับอันไหนดีนะ
แล้วแต่ หนูจะชอบอันไหนดีนะ
อืมหมดน่ะ
งงไปหมดแล้วเหรอ เยอะจัดเหรอ
ไหน
โหจับอันใหญ่เลยเหรอ
อันนี้อะไร
อืม
ปุ่มปุ่มอะไร
เยอะไง แม่ใส่เยอะ กินดีๆครับ มันเป็นขนมไม่ใช่ลูกอม ฮะ หน้าแม่เมือกมากดำปะแม่ดำปะสวยปะไม่สวยหรอ?